เมื่อครั้งอดีตอันเนิ่นนานนับพันนับหมื่นปีได้ปรากฏฤาษีชรารูปหนึ่ง ที่ปฏิบัติสมาธิจิต จนถึงขั้นอรูปฌานเพื่อค้นหาความเป็นอมตะ ฤาษีตนนั้นได้อาศัยอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง โดยมีลูกชายคอยปฏิบัติดูแล จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายในชีวิต ที่สังขารร่างกายอันแก่ชรานี้กำลังจะแตกสลายลง ภายในถ้ำมีประกายไฟสลัวสะท้อนอยู่บนก้อนหิน ราวกับเป็นเปลวเทียนภายใต้นภายามราตรี แสงนั้นกลายเป็นความอบอุ่นที่แผ่ปกคลุมร่างของลูกชาย ที่กุมมือของพ่อของเขาเอาไว้แน่น แสงเงาที่สะท้อนอยู่บนกำแพง เริ่มหยุดสั่นไหว ดูราวกับเป็นสัญญาณสุดท้ายของพ่อ ทำให้ทุกสิ่งรอบข้างพากันเงียบงันไปจนหมด เอาละลูกรัก ถึงเวลาแล้วที่พ่อต้องย้ายจิตเข้าไปสู่โลหะธาตุเมื่อนั้นพ่อก็จะไม่ต้องพบกับความแก่ความเจ็บและความตายอีกตลอดกาล และในขณะที่จิตกำลังจะตายนั้นฤาษีชราก็เดินสมาธิจิตเต็มกำลัง ถอดเอากายวิญญาณของตนออกมาในขณะที่สังขารกำลังจะดับลงไปในเสี้ยววินาทีนั้น ฤาษีชราก็ย้ายจิตวิญญาณของตน ไปประสานกับธาตุโลหะที่เตรียมเอาไว้ในทันที โลกภายในโลหะธาตุนั้นกลับเป็นดินแดนที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่าไม่มีทั้งกลางวันและกลางคืน แต่กลับมีแสงอ่อนๆฉาบเอาไว้แทนแสงตะวัน ฮ่าฮ่าสำเร็จจนได้สินะ โลกที่ไม่มีทั้งความแก่ชราความเจ็บป่วยและก็ความตาย ในคราแรกโลกแห่งนี้ก็เป็นที่น่าพอใจแต่พอนานไปด้วยอายุขัยที่ไม่มีวันจบ ทำให้กลับกลายเป็นโลกที่แสนน่าเบื่อเหมือนกับโดนมิตินั้นกักขังเอาไว้ จึงทำให้จิตของฤาษี ค่อยๆประสานรวมเข้ากับโลหะธาตุนั้นอย่างช้าๆจนกลายเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่ผู้คนต่างขนานนามกันว่าเหล็กไหล ณกลางป่าอันรกทึบเพชรพรานผู้ชำนาญไพรได้ผูกห้างขึ้นมาอย่างง่ายๆโดยมีสามเณรเมธีน้องชายแท้ๆนั่งอยู่ข้างกาย เพชรได้รับอาสาจากหลวงปู่ให้พาสามเณรเมธีไปจำวัดอีกแห่งหนึ่งเพื่อเรียนวิชาเพิ่มเติม ซึ่งจำเป็นที่จะต้องผ่านป่าภูเขาควายแห่งนี้
โยมพี่ ทำไมต้องขึ้นมาพักแรมบนห้างนี้ด้วยล่ะ
เณรไม่รู้อะไรป่าภูเขาควายแห่งนี้เป็นป่าอาถรรพ์และเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายต่างๆถ้าพวกเราพักแรมกันด้านล่างฉันกลัวว่าเสือจะฆ่าไปกินซะก่อนถึงวัด สามเณรมองหน้าพี่ชายของตนพร้อมกับแสดงสีหน้าหวาดกลัวขึ้นมา เนื่องจากสามเณรได้จินตนาการสภาพว่าตนเองนั้นโดนเสือฆ่าไปกินเรียบร้อยแล้ว พูดยังไม่ทันขาดคำ ในป่าด้านล่างก็ปรากฏเสือโคร่งลายตัวใหญ่ขึ้น มันร้องคำรามดังก้องป่าพร้อมกับจ้องมองขึ้นมาบนห้างนั้น นั่นอะไรละเณร เห็นหรือยังว่าฉันสร้างห้างเอาไว้ทำไม แต่แล้วจู่ๆเสือโคร่งตัวนั้นกลับมีอาการงอราวกับลูกแมวเหตุเพราะมีชายหนุ่มชุดดำ แต่งตัวเหมือนกับพ่อมดหมอผี เดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าเสือโคร่งอย่างไม่เกรงกลัว รอบๆกายชายคนนั้นแผ่รัศมีความตายออกมาไม่หยุด ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นไปมองเพชรและสามเณรด้วยสายตาดุดันไม่เป็นมิตรทำเอาเพชรและสามเณรถึงกับเหงื่อไหลซึมออกมาด้วยความกลัว แล้วชายคนนั้นก็เดินหายเข้าไปในป่าลึก
โยมพี่ ทำไมชายคนนั้นน่ากลัวจัง
ฉันก็ไม่รู้เณร แต่เราไม่ควรเข้าไปข้องแวะจะดีกว่า ในเช้าของวันถัดมาเพชรกับสามเณรเดินลัดเลาะไปตามป่าอย่างชำนาญแต่ในระหว่างทางนั้นก็ได้เกิดเสียงฟ้าร้องดังขึ้น เพชรแหงนหน้าขึ้นไปดูท้องฟ้าก็พบกับกลุ่มฝนก้อนใหญ่ตั้งเขามาแต่ไกล เณร เราคงสร้างที่พักกันไม่ทันแล้ว เดี๋ยวฉันพาเณรไปหลบฝนที่ถ้ำใกล้ๆนี้ก่อนดีกว่า แต่แล้วกลุ่มเมฆดำเหล่านั้นก็พากันทิ้งตัวเป็นสายน้ำยาวลงมาจากฟ้าแต่ทั้งสองคนก็เข้ามายังถ้ำที่พักทันเวลาพอดี ภายในถ้ำมืดมิดสนิท แล้วก็เป็นเวลากลางคืน เพชรจึงก่อกองไฟขึ้นในบริเวณปากถ้ำนั้น แต่แล้วทั้งสองก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ที่สำเนียงแปลกหู ดังลอยมาจากภายในถ้ำ เสียงนั้นเร่งสวดเร็วจนก้องกังวาน เนินคอยอยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปดูข้างในว่ามันเกิดอะไรขึ้น สามเณรพยักหน้ารับ แล้วเพชรก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก่อนที่จะเข้าไปในถ้ำ เสียงน้ำหยดดังก้องไปทั่ว อากาศในถ้ำเย็นเยือก เพชรค่อยๆเดินเข้าไปเรื่อยๆ ตามเสียงสวดมนต์ ทันใดนั้น แสงสว่างก็ปรากฏขึ้นตรงปลายถ้ำ มันคือแสงจากเทียนไขที่ตั้งอยู่ที่มุมทั้งสี่ พร้อมด้วยด้ายสายสิญจน์ โยงเป็นตารางเชื่อมเข้าหากัน และภายในนั้น ก็ปรากฏชายหนุ่มชุดดำคนเดิม ในมือถือมีดหมอ พร้อมกับเทียนอาคม กำลังนั่งสวดมนต์ทำพิธีอยู่ พญาเหล็กไหล จงออกมากินน้ำผึ้งป่าอันหอมหวาน ที่ข้าเตรียมไว้ให้นี้เถิน สิ้นเสียงตะโกนของชายชุดดำ ผนังถ้ำก็สั่นไหว ประกายไฟระเบิดกระจายออกมาจากผนังถ้ำนั้น แล้วก็มีวัตถุชิ้นหนึ่งค่อยๆยืดยาวลงมาเพื่อมากินน้ำผึ้ง ในขณะที่ชายชุดดำกำลังเงื้อมีดหมอเพื่อจะตัดวัตถุชิ้นนั้น จู่ๆบริเวณที่เพชรแอบอยู่ หินที่ผนังถ้ำก็ร่วงกราวลงมา ทำให้วัตถุที่กำลังยื่นยาวลงมากินน้ำผึ้งนั้นหดกลับไปยังผนังถ้ำเหมือนเดิม ใครกันกล้ามาทำลายพิธีตัดเหล็กไหลของข้า ชายชุดดำตะโกนออกไปด้วยความโกรธ พร้อมกับหันหน้าไปทางต้นเสียงที่ทำลายพิธี ก็พบกับเพชรยืนขาสั่นอยู่ เออ ขอโทษจ้า พอดีฉันจะมาเข้าห้องน้ำ แต่ไม่รู้ว่ามีคนอยู่ งั้นฉันไปก่อนนะจ๊ะ เพชรทำท่าจะเดินหนี แต่ทว่าชายชุดดำกลับท่องคาถาอะไรบางอย่าง ทำให้เพชรรู้สึกปวดท้องเหมือนกับโดนใคร เอามือบิดไส้ของตน โอ้ย ยอมแล้วจ้า ปล่อยฉันไปเถอะ ในเมื่อเองรู้แล้วว่าถ้ำแห่งนี้มีเหล็กไหล ข้าก็คงปล่อยเองไปไม่ได้แล้ว จงกลายเป็นผีเฝ้าถ้ำแห่งนี้ซะเถอะ ชายชุดดำ เล่งท่องคาถาดังขึ้นกว่าเดิมทำให้เพชรเจ็บปวดแสนสาหัสจนสติใกล้จะขาดลงแล้วชายชุดดำคนนั้นก็เอ่ยขึ้นมาลอยๆว่า ข้าจำพวกเองได้ ยังมีเณรอีกตนหนึ่งที่มากับพวกเองด้วยนี่เดี๋ยวพอเองตายข้าจะรีบไปจัดการกับเณรต่อเลยก็แล้วกันเองจะได้มีเพื่อนเฝ้าถ้ำด้วยกัน อย่าอย่าทำอะไรสามเณรน้อยเลยปล่อยท่านไปเถอะนะข้าขอร้องล่ะเอาชีวิตข้าคนเดียวก็พอ <laughs> เสียงหัวเราะลากยาวเจือด้วยน้ำเสียงอำมหิตดังก้องไปทั่วถ้ำเพชรไม่สามารถต่อสู้ดิ้นรนใดๆได้เลยจนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายขาดหายไปจากร่าง เมื่อชายชุดดำเห็นว่าเพชรตายแล้วจึงเดินออกไปหาสามเณรเพื่อกำจัดทิ้งเป็นรายต่อไป แต่ในขณะนั้นเองในห้วงแห่งจิตเป็นตายของเพชรก็ได้มีเสียงหนึ่งดังขึ้น ลูกรักของพ่อ ในที่สุดเจ้าก็มาหาพ่อแล้ว พ่อรอเจ้ามานานแสนนาน ทันใดนั้นเหล็กไหลที่ฝังอยู่ที่ผนังถ้ำก็ส่องประกายขึ้นแล้วก็พุ่งตัวลงมาเข้าไปในหน้าอกของเพชร พลังงานอันมหาศาลก็ไหลเข้าไปสู่ร่างกายของเขา ร่างของเพชรกระตุกอย่างรุนแรงทำให้หัวใจกลับมาเต้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ความรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเอง มีพลังอะไรบางอย่าง ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ทันใดนั้นเพชรก็นึกขึ้นมาได้ว่าเณรกำลังตกอยู่ในอันตรายจึงรีบวิ่งออกไปยังปากถ้ำแต่ก็ไม่ทันการเสียแล้วเพราะสามเณรน้อยผู้น่าสงสาร เหลือแค่ร่างที่ไร้วิญญาณนอนอยู่เท่านั้น เพชรร้องดังแล้วกับเสียงฟ้าร้องที่เบียดชำแรกเข้าไปในความว่างเปล่าด้วยความเสียใจจากนั้นบางสิ่งที่เหนือจินตนาการก็ได้บังเกิดขึ้น เหล็กไหลที่ฝังอยู่บนหน้าอกของเพชรก็สว่างออกมาเต็มที่ทำเอาวิญญาณของเขาสั่นไหวอย่างรุนแรง ท่ามกลางคลื่นพลังเหล็กไหล ชายชุดดำเห็นดังนั้นก็มีสีหน้าตื่นตกใจแต่ก็ไม่ได้ถอยหนี กลับเสกโครงกระดูกผีตายซากขึ้นมากวัดแกว่งดาบเข้าฟาดฟันเพชรอย่างไม่ยั้ง ผีโครงกระดูกตายซากพุ่งเข้าไปโจมตีด้วยความรวดเร็วแต่เพชรก็สามารถหลบหลีกได้อย่างง่ายดายพร้อมกับต่อยสวนออกไปในทันที แต่ผีโครงกระดูกก็ไม่ใช่ธรรมดากลับเสกโล่ขึ้นมากันเอาไว้อย่างทันควันแล้วผีโครงกระดูกก็ถีบเพชรกระเด็นลงไปนอนกองกับพื้น ลูกพ่อให้เจ้านึกว่าเหล็กไหลที่กลางอกเคลื่อนไปอยู่ในมือของเจ้า สำรวมจิตไปที่มันแล้วก็ต่อยออกไป เสียงดังก้องอยู่ในอกของเพชรจากนั้นเพชรก็ลุกขึ้นแล้วก็สำรวมจิตตามที่เสียงนั้นบอก แสงสว่างที่กลางอกค่อยๆเคลื่อนไปอยู่ที่มือแล้วเพชรก็เหวี่ยงมันออกไปอีกครั้ง ในครานี้ถึงแม้ว่าผีโครงกระดูกจะเอาโล่ตั้งรับไว้แล้วแต่ด้วยพลังของพญาเหล็กไหลก็ส่งให้ผีโครงกระดูกกระเด็นออกไปพร้อมกับโล่ทำให้กระดูกเหล่านั้นแหลกละเอียดจนกลายเป็นควันขาวลอยกระจายหายไป แบบนี้ต้องเจอกับมีดหมอมหาปราบของข้า แล้วชายชุดดำก็เสกมีดหมอด้วยคาถาบทเดิมก่อนที่จะฟันไปที่เพชรแต่แทนที่คมมีดนั้นจะกรีดเข้าไปในเนื้อหนังของเพชรกลับกลายเป็นเสียงของมีดกระทบกับเหล็กแทน คงกระพันอย่างนั้นเหรอ ถ้างั้น ลองคาถาบิดไส้ของข้าดูอีกทีสิ ว่าจะทนได้แค่ไหน แต่ขณะที่ชายชุดดำกำลังจะท่องคาถาเพชรก็เอ่ยขึ้นมาว่า อยากได้เหล็กไหลมากนักเหรอเอาข้าให้ แล้วเหล็กไหลก็ลอยออกไปจากร่างของเพชรเข้าไปฝังอยู่ในหัวของชายชุดดำในทันที โอ้ยนี่มันอะไรกันนะฮะหัวข้าปะปวดเหลือเกิน อ้ายไม่ไหวแล้ว เสียงแตกดังโพละดังออกมาจากในหัวของชายชุดดำ ส่งให้ร่างนั้นล้มลงไปทั้งยืนนอนตายอยู่ปากถ้ำนั้น เพชรรีบวิ่งเข้าไปยังร่างของสามเณรน้องชายแล้วใช้พลังของเหล็กไหลชุบชีวิตเณร แสงระยิบระยับตระการตาล้อมรอบร่างของเณรเอาไว้แต่ก็ทำได้เพียงแค่นั้นเพราะร่างของเณรไร้ซึ่งปฏิกิริยาตอบสนองใดๆ สามเณรเมธีได้จากพี่ชายของเขาไปแล้วจริงๆ โธ่เณร ทำไมต้องเป็นเณรด้วย ยังเด็กอยู่แท้ๆ ทำไมไม่มาเอาชีวิตฉันไปแทน ทันใดนั้นดวงวิญญาณของเณรก็ปรากฏขึ้นข้างกายเพชรพร้อมกับพูดด้วยรอยยิ้มว่า
เกิดแก่เจ็บตาย มันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกนะโยมพี่ ความตาย มันไม่เลือกหรอกว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ต่อให้มีสิ่งวิเศษปานใด ก็หยุดยั้งกฎของไตรลักษณ์นี้ไม่พ้น หมดเวลาของฉันแล้ว ลาก่อนนะโยมพี่
แล้วแสงสว่างวาบก็ปรากฏขึ้นในร่างของสามเณรก่อนที่จะสลายไปสู่ฟากฟ้าเพชรได้แต่แงนมองตามขึ้นไปด้วยใจอาลัยอาวรณ์ และตั้งจิตอธิษฐานในใจว่าตนจะออกบวชศึกษาธรรมะเพื่อแสวงหาความพ้นทุกข์อันเป็นทางสายเดียวที่ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกตลอดกาล